Here we go.
มากันกับรถครอบครัวที่น่าคุ้มนะคะ แล้วก็น่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยคุณพี่ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS ค่ะ มากันในปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ใหม่ๆ สดๆ จริงๆ เลยกับเลขไมล์เนี่ยวิ่งใช้งานไป ห้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้น คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยกับราคาสุดคุ้มเนี่ยผ่อนอยู่ถูกมากเลยคุณพี่ ใครมองหารถครอบครัวขนาดกระทัดรัดนะคะ ขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็ดี คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไปดูรายละเอียดกันคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถเข้าใหม่กันเลย วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าแปลกตาไปกันสักนิดนึงนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าพี่ๆตรงนี้ ก็มากันในรุ่นกลุ่มรุ่นรถครอบครัวนะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยมากันในรุ่น Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS นะคะ เป็นรุ่นตัวพิเศษเนาะแต่งสปอร์ตเพิ่มดีไซน์เข้ามาจากตัวรุ่นเดิมๆปกติเนี่ย และก็เป็นไฮไลท์เลยคุณพี่ไมล์แค่ ห้าหมื่นสองพัน รถจดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตในปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาที่หายจากป้ายแดงไปเยอะเลย เรียกว่า เรียกว่าหายไปได้แบบหลักแสนเลยคุณพี่ ตอนนี้เนี่ยเราขายนะคะ ราคาสุดพิเศษโปรโมชั่นเลยคุณพี่ให้พี่ๆผ่านคลิปนี้เลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับราคาเปิดตัวสุดเล้ามากๆคุณพี่ ผ่อนฟรีดาวน์ เก้าพัน เนาะมากันกับรุ่น RS นะย้ำอีกทีว่า RS แท้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ดูแลไม่จุกจิกด้วยคุณพี่ เป็นรถที่ใช้ได้ยาวๆเนาะ ถ้าเป็น Toyota Honda อย่างเงี้ย ไฟก็เป็นแบบไฟฮาโลเจนนะคะ มีไฟ daytime ให้ด้วย ตัวไฟ daytime แบบ แอล อี ดี ตรงเส้นขาวๆตรงนี้พี่ๆ แถมยังมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอก แล้วก็แต่งเป็นคิ้วโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลย เพชรยนต์จัดให้ค่ะ หนึ่งขอไข่ลอลิง ห้าสองเจ็ดห้า ใครสนใจมิกกี้ขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยนะ เผื่อพี่ๆจะโทรเข้ามา สอบถามรายละเอียดว่ามันว่างหรือเปล่า พี่สนใจคันนี้นะคะ มาคุยกันหลังบ้านได้ เรื่องเครดงเครดิตอะไรอย่างนี้นะ ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆ เนี่ย พาดูรอบคันก่อน สเปคคันนี้ก็เครื่องพันห้าเนาะ กระจกเดิม แม้แต่บานหน้ารอบคันเลย ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีให้ในตัวนะคะ พร้อมกับปรับไฟฟ้าได้นะคุณพี่ มือจับเป็นโครเมียมเลยทั้งสี่บาน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้เป็นสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยนะคะ แม็ก อ่า ไปดูแม็กกันก่อนแม็ก ตัวแม็กเนี่ยได้เป็นสี two-tone อลอยนะคะ สีรูคุณพี่ขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว แล้วก็ได้ยางเป็นยางดันลอปไปด้วย ตัวนี้เนี่ยคุณพี่ยางก็อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด พันแล้วนะ และก็ยังได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ไปอีกต่างหาก ล้อแม็กสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้แสดงว่าไม่เคยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาแน่นอน พอรถเข้าใหม่คุณพี่ดูด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยอารยธรรมอะไรใด ๆ ให้เห็นเลยนะ สภาพรถค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ เป็นรถที่เรียกได้ว่าถ้าพี่ๆมีครอบครัวที่ไปกันแบบหลายๆคน หรืออยากได้รถที่มันนั่งสบายๆ ไม่ต้องโดดขึ้นโดดลงเป็นแบบเจ็ดที่นั่งเหมือน Fortune หรือว่า มิว เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ คันนี้ก็พอดีเลยคุณพี่ เนี่ยตัวรถเช็คประวัติได้นะ เช็คที่มาที่ไปได้ รับประกันโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถให้ได้ มีเขาเข้ามาตรวจให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน คุณพี่ตรวจสอบแล้วก็ออกใบเซอร์ให้นะ มากกว่า สองร้อย จุดเลย และตัว Top อาร์ เอส เนี่ยเขาก็มีออปชันมาให้เยอะ แท็กเปลี่ยนการใช้งานนะคะ การดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถึงรอบการเช็คระยะจากศูนย์เนี่ยห้อยเต็มอยู่คอพวงมาลัยเลย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเนาะ ตอนนี้มาดูรอบคันกันก่อนนะคะพี่ๆ นอกจากตัวแผ่นเพจเดิมไม่มีตอกใหม่แล้วเนี่ยคุณพี่ดูสภาพภายใน ดูสภาพภายในค่อนข้างจะกริบนะ หลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมเลย แอร์ก็มีให้ตอนหลังเนี่ย แล้วก็ปรับปรับความแรงลมได้ด้วยนะ แล้วตัวเบาะนะคะ คุณพี่สไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็พับลงได้นะคะนี่เลย เนี่ย เจ็ดที่นั่งนั่งสบายๆเบาะหลังก็พับได้ ถ้าจะขนของก็ได้นะคะ หรือว่ามีน้องๆหนูๆอย่างเงี้ยไปกันเยอะๆก็นั่งได้สบาย เพราะว่า headroom เขาเหลือกว้าง พื้นที่หัวเขาเหลือเยอะมากๆ มันก็ทำให้ดูโปร่งดูโล่งนะ นั่งไกลๆก็ไม่เวียนหัว แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้อีกต่างหาก อ่า มีไฟเบรกให้นะ การปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้ามี แล้วตัว อาร์ เอส เขามีกล้องถอยให้ด้วยพี่ๆ อ่า ใครสนใจนะคะ จัดได้เลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส คันนี้นะคะ จัดมาได้เลย เบอร์ด้านล่างโทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ เผื่ออยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากดูภาพนิ่งเป็นเฉพาะจุดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวมิกกี้ส่งรายละเอียดให้นะคะพี่ๆ อยู่มีนบุรีเพชรยนต์นะคะ นัดดูรถกันได้ กรุงเทพปริมณฑลใกล้เคียงนะคะ ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหา เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ แล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าพี่ๆไม่สะดวกมารับเองเนาะ แต่เรื่องรายละเอียดก็ทักมาคุยกันได้ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคะ คุณพี่ นี่ จองกันให้ทันนะ ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้น ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ เพราะว่าของเนี่ยค่อนข้างจะหายากในรถที่มันได้มาตรฐานเกรด เอ เข้าคัดเกรดเรานะ เนี่ย อย่างพวกเม็ดอาร์คต้องอยู่ครบ น็อตเดิม ไม่มีขยับรถ ไม่ใช่รถจดป้ายเหลืองมา ไม่ใช่รถสาธารณะมา เอาแบบโครงสร้างเช็คได้อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ พอเน้นเลย อ่ะ อันนี้คือซีลยางเขายังไม่ค่อยแกะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขา เพราะเราดูได้จากหลายจุดมากๆเลยนะคะ นอกจากตัวตะเข็บเม็ดอาร์ค ตรงเสาตัว เอ ตัว บี ตัว ซี เนาะ เนี่ย แผงประตูด้านข้าง นี่ ได้ทั้งพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วย กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับให้ มีปุ่ม Push Start ให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ อยู่ด้านข้างฝั่งขวาตรงนี้เลย พวงมาลัยเป็นสามก้านยูรีเทน มีเป็นระบบนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงให้ได้จากตัวพวงมาลัยเลย แล้วก็ตัวคนขับ ดูเบาะเขาก่อน เบาะค่อนข้างจะกริบนะคะ อันนี้คือเบาะยังไม่ได้สปานะพี่ๆ ถ้าเอาพลาสติกมาหุ้มเนี่ยนึกว่าได้ใหม่ป้ายแดงนะคะ สภาพคือกริบมากๆเลย มาดูออปชันการใช้งานด้านในกัน เลขไมล์เนี่ยไมล์ห้าหมื่นแท้หรือเปล่า ถ้าไม่สตาร์ทเนี่ยพี่ๆดูได้จากตรงนี้เลยเนี่ย เป็นปึกเลยนะคะ การดูแล หรือว่าการเช็คระยะจากศูนย์ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี้ยมีให้ครบ กุญแจของเขาได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ได้ไปถึงสองดอกสองชุดเลย คุณพี่มานี่เลยนะคะ สตาร์ทรถกัน มา มาดูเลขไมล์กันเนี่ย หน้าจอเขานะคะ เป็นหน้าจอแสดงผลแบบอ่า แอล อี ดี เนาะคุณพี่ เป็นดิจิตอลแล้วกันนี่ แล้วก็เป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ แบบนี้เนาะคุณพี่ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยดูจากตรงนี้เลย ไมล์ห้าหมื่นสองพันกิโล ห้าหมื่นสองพันกิโลใช้งานน้อยมากเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่อ่ะถ้าพี่ๆอยากได้ในราคาประมาณเนี้ย แล้วปกติราคา สี่แสน สามแสน ไมล์เยอะแน่นอน แต่คันนี้ไมล์ห้าหมื่นสอง มีใบสคบให้เรียบร้อย ต้องมีให้ทุกคันนะคะเนี่ย ผลิตในปีไหนจดในปีไหนเลขไมล์เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ซื้อมือสองต้องดูนะ ต้องมีฉลากสคบเห็นแบบนี้นะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอาฟรีดาวอ่ะพี่ พี่ฟรีดาวไปเลย ผ่อนอยู่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ จัดได้เลย อุปกรณ์ตัวรถมีเครื่องมือแม่แรงสมุดคู่มือการใช้งาน นี่เลยหน้าจอทัชสกรีนแอร์เนี่ย ได้เป็นแน่หน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ตั้งปรับออโต้ได้นะพี่ๆ แล้วก็มาดูกัน ฟังก์ชันการใช้งานต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ แล้วก็มีต่อบลูทูธก็ได้อะสมาร์ทโฟนลิงก์ได้นะ เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือจะเป็นแบบไหน เลือก Android ก็ได้เนี่ย เออ ใช้แบบ Android ก็ได้นะคะพี่ๆ แล้วกล้องถอย นี่ กล้องถอยก็ดูง่ายนะขับง่ายคุณพี่ เรียกได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่มันค่อนข้างจะน่าใช้งานเลยนะคะสำหรับครอบครัวที่มีกันเยอะๆ แล้วอยากได้ผ่อนถูกๆ cover รายได้แบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์อะไรอย่างเงี้ย จัดให้ดีได้เลยและปีไม่ลึกพี่ๆ เอาไปวิ่งใช้งาน เอาไปขับแบบแกร็บขับโบอะไรอย่างนี้นะก็ได้ ภาษีพรบดูแลให้น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ยางปีใหม่ไปละ เดี๋ยวมิกกี้ดูในของแถมอย่างอื่นให้ละกัน สนใจคันนี้นะคะ คุณพี่กดโทรมาได้เลย ขออนุญาตไม่เปิดหน้าห้องเครื่องให้พอดีเป็นภูมิแพ้นะ ยังไม่ได้ล้างหน้าห้องเครื่องแต่ทักมาขอภาพนิ่งกันได้นะคะ หลังบ้านเดี๋ยวมิกกี้ส่งให้เพราะทุกคันเนี่ยต้องมีถ่ายตั้งแต่ตอนเข้าใหม่อยู่ละ ใครสนใจคันนี้เบอร์ด้านล่างนะคะ ได้ทั้งโทรและ add ไลน์กดเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ ใครสนใจรถมือสองคุณภาพก็จัดมาได้เลยค่ะ search ไปได้เลยเนี่ยเพชรยนต์มีเว็บไซต์นะพี่ๆเข้าไปดูเลยนะคะ ชื่อปัชการสิทธิประเสริฐคุณพี่มิกกี้เพชรยนต์ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาที่ว่าที่ปรึกษาการขายของที่เนี่ยมีก็ประมาณ สี่สิบ ชีวิตเลยนะ แต่ถ้าโอเค ดูคลิปมิกกี้มา อย่าซื้อรถกับมิกกี้โทรมาเบอร์มิกกี้ได้เลยค่ะ ไม่ได้แค่รถเปล่ากลับบ้านแน่นอน ของแถมที่เทียบเลย ยังไงสนใจรถรุ่นไหนก็เนี่ย สี่ร้อย กว่าคันพี่ๆทักมาได้เลยนะคะ มีให้ทุกรุ่นย่อยเลย แต่ถ้าสนใจคันที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ หรือว่าจะเป็น Avanza Avanza ก็ปี ยี่สิบ เหมือนกัน ก็ทักมาได้นะคะ ด่วนๆเลยนะ เพราะว่าสเปคของค่อนข้างน้อยนะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆเนาะ ในใหม่ ห้าหมื่นสองพัน รถปีใหม่ๆ สภาพดีๆ และราคานี้ ยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ